สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันที่ 26 ธันวา 67 จ้า คลิปนี้เนาะค่ะ สาวบ้านนานำตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีมาเว้ามาฝากมาต้อนเด้อจ้ะ เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่ว่ากะนั่นล่ะค่ะ สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ เลขล่างเพิ่นหลุดพี่น้อง จากเดิน 13 งวดติดหลุด งวดสุดท้ายของปีหลุด แต่เลขชุดบนเดินดีตลอด หลุดแค่งวดเดียวค่ะ งวดนี้ก็เดินดีจ้ะ งวด 16 ธันวาเดินดี ย้อนหลังพี่น้อง ติดบนนี่ 6 จ้ะ หลักหน่วยบนนี่ 3 ออกที่ 63 แม่นคักอีหลีจ้ะ เพิ่นก็บอกมาเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง สาวบ้านนามีเข้ามีหลุดเด้อ ตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะจับสถิติของเพิ่นใหม่พี่น้อง เลขติดบน เลขหน่วยบน แล้วก็เลขล่าง เริ่มใหม่เลยค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกรา 68 นี่สิเริ่มจับให้ FC ใหม่เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นกะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะค่ะ กะบ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขเนาะค่ะ สาวบ้านนากะหยิบยกเอามาฝากมาต้อนให้ FC คือเก่าละจ้ะ แต่ก่อนสิไปรับชมรับฟังกะอย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะปัก ID Line QR Code อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ ทักทายมาได้ค่ะ คันว่ามีสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน หรือจั่งใดกะ มาเว้ากันได้เนาะค่ะ เอาค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ไป เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกรา 68 ทางผู้ใหญ่ใจดีลพบุรี ได้ส่งมาเว้ามาฝากมาต้อนแล้ว ว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ หรือเลขล่างมีตัวใดติดแน่ กะพิจารณาเบิ่ง คันผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆ แม่นๆ มาจับใส่ได้เลยจ้ะ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยจ้ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาจ้ะ เพิ่นบอกว่าบอก FC แน่เด้อ ว่าซั่นว่านี่จ้ะ เลขมีเข้ามีหลุด ว่าซั่น มันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกรา 68 จ้ะ หน่วยบนเนาะค่ะ เลขหน่วยบนเด้อค่ะ มี 9 มี 3 มี 5 เพิ่นให้มาแต่หลักหน่วยพี่น้อง เพิ่นผัดบ่ให้เลขติดมางวดนี้จ้ะ แล้วก็เลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างนี่บ่ปักหลักเด้อพี่น้องจ้ะ เลขหน่วยบนนี่เพิ่นให้มามี 9 มี 3 มี 5 มีเลข 9 เลข 3 เลข 5 ผู้ใดมีแม่นๆ มาจับใส่ได้เลยจ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ล่างมาโตเก่าเด้อ มี 5 มี 6 มี 7 เพิ่นว่า เลขล่างบ่ปักหลักเด้อพี่น้องค่ะ เลขชุดล่างไม่ปักหลักจ้า ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะ FC สิได้เข้าใจแล้วก็เห็นชัดเจนกว่านี้ค่ะ เอาไปเบิ่งพร้อมๆ กันจ้ะ เนี่ยค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้า ผู้ใหญ่ใจดีทางลพบุรีเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกรา 68 จ้ะ เพิ่นให้มาจังซี่เด้อค่ะ มาเฉพาะหน่วยบน เลขติดบนเพิ่นบ่ให้เนาะจ้ะ งวดนี้ เพิ่นให้มี 9 มี 3 มี 5 ติดสามตัวนี่ จังได๋ก็ได้เงินจ้ะ กะจับสถิติใหม่เบิ่งค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะ เข้าปีใหม่ปี 68 แล้วจ้ะ ชุดบนนี่เพิ่นให้มาเด้อ หน่วยบนนี่มี 9 มี 3 มี 5 จ้ะ สำหรับเล่นล่างเนาะค่ะ ล่างนี่เด่นมี 5 มี 6 มี 7 ยังเป็นตัวเดิมพี่น้อง มี 5 มี 6 มี 7 จ้ะ เอาพี่น้องคะ ผู้ใดมีเลขวิ่งเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ หรือว่ามีโตเดียวโคโลจ้ะ จับใส่เนาะค่ะ ปักหลัก 10 ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลักหน่วยเพิ่นปักไว้ให้แล้วคือ 9 3 5 9 3 5 จ้ะ มี 9 มี 3 มี 5 เนาะค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ล่างบ่ปักหลักเด้อพี่น้องจ้ะ เลขล่างนี่สามารถไปได้ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยค่ะ มี 5 มี 6 มี 7 ติด 5 ติด 6 ติด 7 ไว้ค่ะ เอาสิให้เบิ่งสถิติงวดผ่านมาจ้ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่างวดก่อนนั่นเพิ่นให้เลขติดบนมาเนาะค่ะ มันก็เลยเข้า 63 จ้ะ เนี่ยค่ะ เลขหลักหน่วยเพิ่นก็ 3 ก็เข้าไปที่ 3 เนาะ มันออก 63 จ้ะ แต่ว่าเลขล่างเพิ่นหลุดเด้อค่ะ เดินดี 13 งวดติดหลุด แต่ว่าเลขชุดบน ปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งเดียวจ้ะ คอยเบิ่งว่างวดนี้เนาะค่ะ ปีใหม่นี่ สาวบ้านนาจะจับสถิติของปีว่า ปีนี้สิเดินดีจักงวดติดเนาะค่ะ ย้ำเหมือนเดิม สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ เอฟซีจ้ะ ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนเด้อจ้ะ นี่ล่ะค่ะ กันสำหรับผู้พลาดเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่เพิ่นบ่ทิ้งบ่ปะ เพิ่นก็นำมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่า ถึงเพิ่นบ่ว่าง สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้าเป็นแนวทางคือเก่าจ้ะ แต่ว่าก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกแนวทาง สาวบ้านนาย้ำๆ เด้อจ้ะ ว่าฟังให้จบฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไปลงทุนเนาะจ้ะ เอาแคปหน้าจอจ้ะ ในงวดวันที่ 2 มกรา 68 ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ คันผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องก็นั่นล่ะค่ะ ไอดีไลน์ QR code อยู่หน้าคลิปเด้อค่ะ ทักทายมาได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีจ้ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะ หลายอาจารย์หลายเซียนก็ยังตามอยู่เด้อค่ะ เอฟซีก็ถามมาหลายคนอยู่ค่ะ เซียนบางแคเพิ่นก็ส่งมาแล้ว แต่ว่าสาวบ้านนายากนำ คนอยู่บ้านก็บ่ค่อยสบายปานใดค่ะ ก็เลยยังบ่ได้ลงปานใดคลิป แต่ว่าเลขออกวันที่ 2 พุ้นเนาะค่ะ ก็จักหน่อยแน่ค่ะ จะตามให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ค่ะ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะพยายามตามให้ทุกเซียนทุกอาจารย์เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ จับหยังเป็นเงินเป็นทองเด้อค่ะ เงินไหลเข้าบัญชี เงินหลักแสนหลักล้านพุ้นละจ้ะ สู่ผู้สู่คนจ้ะ เอาคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง